รอไมค์สักครู่หนึ่งนะคะไม่มีปัญหา ไมค์ไม่มีปัญหาแต่ไมค์เนี่ยมีปัญหาแต่ไมค์เกี้ยวกาดนิดหน่อยนะคะ ไมค์พลาดไปเท้งนะ เท้งนะไม่ใช่เพ้งนะฉันก็นึกว่าชื่อเฮียเพ้ง
เท งทอทหารอ่า
เท้งลอยเท้งเต้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อ๋อเข้าใจเข้าใจ พรรคชื่อประชาชนนะจ๊ะพรรคสีส้มแต่ชื่อภาษาไทยเป็นสีน้ำเงิน ให้รู้สักบ้างใครมาหาว่าฉันล้มเจ้าไม่ได้ฉันสีน้ำเงิน น้ำเงินยิ่งกว่าภูมิใจไทยอีก ฉันสีน้ำเงินนะเธอถ้าเธอลบยุบฉันอีกทีคราวนี้เธอยุบพรรคที่ชื่อว่าประชาชนภาษาอังกฤษใช้คำว่า people apostrophe s
People Party อ๋อมี apostrophe S ด้วย
คือพรรคของประชาชน
ถ้ายุบก็คือลบกับประชาชนนะเนี่ย
ลบก็คือดึงศาลดึงเจ้าดึงทุกคนเลยมาลบกับประชาชนไปฟังไปฟัง
อ่า
นี่นะจะหมายพูดหมายฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล test เชิญ
พรรคประชาชนนะคะ เป็นอาถรรพ์นะคะ อ่ะโอเค ค่ะ จะมาเป็นว่าที่ของหัวหน้าพรรคใหม่นะคะที่จะเกิดขึ้นอย่างที่เราก็ได้บอกนี่แหละค่ะก็จะเป็นช่วงที่เราเริ่มต้นกระบวนการภายในของทางฝากฝั่ง สมาชิกพรรคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นของพรรคอดีตพรรคก้าวไกลนะคะ ซึ่งในกระบวนการก็จะต้องมีการหยั่งเสียงนะคะเพื่อหาเสียงสมบัติพร้อมที่จะเป็นผู้นำของพรรคใหม่ในการสู้ศึกเลือกตั้งในปีนำของพรรคใหม่ในการสู้ศึกเลือกตั้งในปี 2570 ด้วยความที่คุณณัฐพงศ์เป็นคนที่ครบเครื่องเริ่มต้นการทำงานจากสส นะคะในฝ่าย IT แล้วก็เป็นคนทำระบบต่างๆมีส่วนร่วมในการ <laughs> ให้เสียงสนับสนุนในการรับรองคุณณัฐพงศ์ เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็จะขอโอกาสนี้ในการที่จะแก้ข่าวที่มีการออกไปเมื่อช่วงดึกของเมื่อคืนวานนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะครับก็ทั้งหมดเป็นคำแถลงนะครับ ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องของไมโครโฟน แต่ก็หวังว่าจะเป็น สัญญาณที่ยืนยันนะว่าเราพร้อมจะฝ่าฟันทุกอุปสรรคเพื่อส่งเสียงแทนพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดรับคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนได้เลย
ครับ ครับ อุดมการณ์พรรคเราตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนในปัจจุบัน มีประโยคหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดนะครับนอกเหนือจากบรรดานโยบายต่างๆก็คือคำประโยคที่ว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน นะครับ คำว่าประชาชนในชื่อพรรคนะครับก็ไม่ได้อยู่แค่ในชื่อพรรคอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเรายังมีสโลแกนพรรคที่ระบุว่าโดยประชาชนเพื่อประชาชนเพื่อสร้าง ประเทศที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน มีคำว่าประชาชนถึง3ครั้งนะครับในสโลแกนพรรคสอดคล้องกับโลโก้พรรคนะครับที่มี3ด้าน แต่ว่าเป็นสามเหลี่ยม3ด้านหัวกลับแต่ว่ามีทั้งหมด6เหลี่ยม6เหลี่ยมในที่นี้ก็ สอดคล้องกับประกาศคณะราษฎรทั้ง6ประการ นะครับ รวมถึงสีประจำพรรคนะครับก็เราก็พยายามที่จะสืบสานอุดมการณ์พรรคต่อเนื่องต่อไปนะครับนี่ก็เป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พยายามจะสะท้อนออกมาให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์ นะครับความเชื่อนโยบายต่างๆเราไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับยังไงเราก็เดินต่อแน่นอนครับ
หลักในมุมพี่เท้งเนี่ยครับจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ครับแน่นอนที่สุดครับ เมื่อผู้บริหารเปลี่ยนนะครับบางอย่างเรื่องของการบริหารพรรคยังไงก็ต้องเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องของหลักการความเชื่อนะครับอุดมการณ์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับที่เปลี่ยนไปทุกท่านก็เห็นนะครับทีมบริหารกรรมการบริหารเปลี่ยน มีการแบ่งบทบาทหน้าที่ใหม่ พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่กำลังรับฟังอยู่ว่าการสร้างฐานสมาชิกพรรคการสร้างทีมจังหวัดทีมเครือข่ายมีส่วนสำคัญ นะครับส่วนสำคัญอย่างไรผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆนะครับเราไม่ต้องการสร้างพรรคการเมืองขึ้นมาให้เป็นของคนใดคนหนึ่งหรือว่าอยู่ในกลุ่มก้อนของมือคนใดคนหนึ่ง นะครับการที่มีฐานสมาชิกพรรคทีมงานจังหวัดยึดโยงกับพรรค ไม่ได้ยึดโยงกับนักการเมืองไม่ใช่ว่านักการเมืองไปแล้วพาฐานสมาชิกที่ตัวเองหามาหายไปหมดหอบข้าวหอบของไปหมดอนาคตเกิดมีบรรดางูเห่าหรือคนที่ย้ายเปลี่ยนอุดมการณ์ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนผมก็คิดว่าน่าจะทำให้พรรคเราไม่มั่นคงแข็งแรงนะครับดังนั้นการแบ่งบทบาทหน้าที่ระหว่างหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นชัดที่สุดว่าเรามีแนวทางอย่างไรในการสร้างพรรคขึ้นมาใหม่ครับ
หัวหน้าคะหลักหกประการที่ว่าตรงนี้ค่ะหนึ่งในนั้นคือสิทธิเรื่องมาตรา112และการเมืองทะลุเพดานในพรรคใหม่ของเราเนี่ยจะต้องลดเพดานและมีความยืดหยุ่นมากขึ้นไหมคะ
ผมคิดว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยที่จะสื่อสารว่าเรามีการลดเพดานเรื่องอะไรนะครับเรายืนยันมาโดยแน่ชัดที่สุดว่าเราเสนอร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา112นะเพื่อปรับปรุงกฎหมายนี้ไม่ให้มีปัญหาถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการกลั่นแกล้งนะครับพรรคการเมืองฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็คำตัดสินคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเองก็ไม่ได้สั่งห้ามให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายฉบับนี้แน่นอนที่สุดครับว่าเราเองก็ไม่ประมาทเราต้องทำทุกอย่างอย่างรอบคอบนะเพราะฉะนั้นคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมานะครับล่าสุดจนนำมาสู่การยุบพรรคก้าวไกลเราเองก็ต้องกลับมาศึกษาอย่างดีแต่ก็
เพราะว่าหลังจากนี้ค่ะจากของที่ทางคนในพรรคจะต้องเจอเรื่องของ4 สสค่ะถูกคำร้องในปปช
ครับในส่วนของคำร้องปปช.เองผมคิดว่าต่างกับกรณีของการยุบพรรคนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามหนึ่งก็คือเป็นศาลยุติธรรมนะครับแล้วก็สองเองเนี่ยต้องพิจารณาเป็นเคส by เคสนะเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในการกระทำของสสแต่ละท่านที่ผ่านมานะครับองค์ประกอบอาจจะต่างกันบ้างบางคนไปเรียกร้องนะครับแทนกลุ่มผู้ชุมนุมบางคนใช้สิทธิในการประกันตัว แต่แทบทุกคนนะครับที่อยู่ในรายชื่อนั้นเนี่ยก็ได้ลงนามแก้ไขเสนอแก้ไขกฎหมาย112นะครับแน่นอนที่สุดครับพอต้องพิจารณาเป็นเคส by เคสเนี่ยผมคิดว่าโดยส่วนตัวผมเองไม่มีข้อกังวลแล้วก็เพื่อนสสทุกคนน่าจะพร้อมในการชี้แจงในส่วนนี้ต่อปปช.ครับ
หัวหน้าคะอยากถามว่าจะจัดสัมพันธ์ทางอำนาจกับชนชั้นนำและขั้วของคุณทักษิณยังไงเพราะตอนนี้การเมืองไทยถูกมองว่าแบ่งเป็นสามก๊กโดยมีพรรคก้าวไกลเป็นหนึ่งในสามนั้นด้วยพรรคประชาชน
ครับคือผมคิดว่าสิ่งที่เรายืนยันมาโดยตลอดนะครับว่าเราไม่ได้ต้องการเข้ามาสร้างพรรคการเมืองเพื่อมาต่อรองอำนาจทางการเมืองเพื่อเข้าสู่อำนาจหวังเก้าอี้รัฐมนตรีนะครับเรายืนยันว่าเราต้องการเข้ามาทำการเมืองเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงดังนั้นถามว่าเราจะเจรจากับกลุ่มขั้วอำนาจเดิมอย่างไรนะครับถ้าในกรณีที่การเจรจาต่างๆเหล่านั้นนะครับเป็นการเจรจาเพื่อในทางการเมืองแต่ไม่ได้แลกมาด้วยผลประโยชน์นะครับที่เราต้องแลกมาผลประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือว่าแลกด้วยผลประโยชน์บางอย่างที่พรรคก้าวไกลต้องขัดต่ออุดมการณ์ตัวเองอย่างเช่น มีการจัดตั้งวันนั้นเนี่ยเราเองไม่ยอมออกมาจัดการในส่วนนี้อันนี้ผมก็คิดว่าเป็นการขัดต่ออุดมการณ์พรรคนะเพราะนั้นตอบคำถามนี้ก็คือเราจะเจรจาอย่างไรผมก็คิดว่ายืนอยู่บนหลักการของพรรคประชาชนนะว่าอะไรก็ตามที่เป็นการเจรจาทางการเมืองและไม่ได้ขัดแย้งกับหลักความเชื่อหรืออุดมการณ์พรรคผมคิดว่าเราสามารถเปิดประตูพูดคุยได้หมดครับ ตอนนี้ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วนะครับที่เราย้ายมาพรรคประชาชนได้ครบทั้งหมดนะครับจริงๆนอกจากสสเองสมาชิกสภากรุงเทพมหานครก็ตามมาหมดด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเรื่องประเด็นงูเห่าไม่น่าเป็นประเด็นณตอนนี้นะครับ
What is the message you're sending to the Thai people today?
I think that we strongly believe that we are going to continue our beliefs, our ideologies, our policies to bring the prosperity to Thai people. We are not going to make change to deal with the old political parties. We are going to make change to our country to have a better politics and to bring the good society to Thailand. So, and the last one, I think that I want Thai people and the world to believe in us. For if we have everyone support us, we are going to continue our ideology.
Do you have to change your approach, how you do politics, in order to survive the ongoing years, not to get banned by the courts again? And do you take any lessons from the Constitutional Court verdict from last Wednesday?
Because of this.
So can I have the question again?
How do you ensure that you will survive the next few years and don't get banned by the courts again?
มันรุนแรงไปเหรอ
Any lessons from the Constitutional Court verdict on Wednesday?
I think firstly, we'll be unwavering in our mission and commitment to deliver the changes that we feel are necessary for Thailand and will be to the benefit of the people. Of course, I think the Actions and events that have happened to us have been valuable lessons for us in order to understand the reality of Thai politics. But I think, as Kun Nattapong has mentioned, that will not result in us being in any way compromising on our core ideologies and the principles that we believe are right for the country.
The English name of your party, People's Party, that is often used as the English translation for Khana Rasadon. Is that a coincidence?
I believe we probably share certain similar ideologies and values for sure, but I think the main and most important focus is on the future. And the future that we want to create for this country is a future where the ultimate power lies with the people, and we have a full and healthy democracy in Thailand.
My question to Khun Teng personally, again, like, you're the third leader of the third incarnation of this
พรรค
party, so what do you personally bring to the table?
I think about to continue our ideology as I respond to Thai media from previous questions. I think that we are going to continue what we propose. To your question, what I'm going to bring on into the table, I think we believe and we strongly insist that we are going to continue our ideology and principle of our party.
คำถามเดียวกันกับที่เขาถามของการไทยค่ะ
ครับก็ครับสำหรับการที่บอกว่าเราตัวผมเองนะครับจะเอาอะไรหยิบขึ้นมาเจรจาบนโต๊ะนะครับในการสืบเนื่องในส่วนของการทำหน้าที่ต่อไปในส่วนนี้หรือว่าการที่พรรคก้าวไกลเองถูกคำสั่งของศาลในการยุบพรรคนะครับจะทำให้การทำงานต่างๆของพวกเราเนี่ยเปลี่ยนไปหรือไม่นะผมคิดว่า ในส่วนของวิธีการปฏิบัตินะครับแน่นอนที่สุดว่าเราเองก็ไม่ประมาทนะครับเราเองก็ต้องกลับมาทบทวนนะครับเรียนรู้ในส่วนของคำตัดสินศาลหรือว่าประเด็นทางกฎหมายต่างๆแต่ว่าสิ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนไปก็คือในเรื่องของหลักการอุดมการณ์ความเชื่อนะครับแล้วก็แนวนโยบายของพวกเรานะครับที่ยังไงก็ตามเราก็คิดว่าเราต้องการทำให้อำนาจสูงสุดของประชาชนแล้วก็ต้องการที่จะอยู่เคียงข้างประชาชน
มีหลายคนเข้าใจว่าถ้าเกิดเราไม่ ใช้การยุบพรรค
ครับ ผมไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเป็น เรื่องที่พวกเราจะต้องทำให้พวกเราเซ็นเซอร์ปิดปากตัวเองนะครับสิ่งที่พวกเราเนี่ยยืนยันมาโดยตลอดก็คือเรา เสนอทุกอย่างบนหลักการเราไม่ได้พุ่งเป้าในเรื่องของการที่จะไปซอกก่อนบ่อนทำลายสถาบันใด นะครับเพราะนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยแน่นอนที่สุดภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับเราต้องยึดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นอย่างที่ผมได้บอกว่าเรายืนยันต่างๆด้วยครับ
สิ่งที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเลือกตั้งเนี่ยปัจจัยสำคัญคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้มีการคิดถึงวางตัวกันแล้วว่าจะเสนอชื่อหัวหน้าพรรคชื่อเดียวหรือเสนอชื่อบุคคลอื่นอีก
ครับในส่วนของตัวแคนดิเดตนายกนะครับหนีไม่พ้นนะครับแน่นอนที่สุดว่าผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับก็ต้องพยายามผมขออนุญาตพูดตรงๆนะครับในฐานะที่วันนี้เนี่ยอยู่ต่อหน้าสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็ประชาชนทุกท่านผมคิดว่าวันนี้ผมอาจจะ ยังไม่ได้ดีพร้อมแต่ผมพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองนะครับตราบใดที่ประชาชนทุกคนให้การสนับสนุนตราบใดที่ผู้สนับสนุนพรรคพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนรวมถึงสังคมโลกใบนี้นะครับเห็นว่าสิ่งที่พวกเราพยายามทำมาโดยตลอดเราต้องการสิ่งเรียบง่ายมากนะครับพยายามทำสิ่งเรียบง่ายที่จะทำให้การเมืองเป็นของทุกคนการเมืองดีขึ้นการเมืองเป็นของประชาชนนะเพราะนั้นตราบใดที่เรายังได้รับเสียงสนับสนุนเหล่านี้อยู่ผมพร้อมที่จะผลักดันตัวเองไปข้างหน้าพร้อมกับทุกท่านด้วยนะแต่แน่นอนที่สุดในเรื่องของการเสนอแคนดิเดตนายกนะครับผมคิดว่าเราได้ถอดบทเรียนอะไรมาหลายๆอย่างในอดีตนะครับแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เราเองก็ยังเปิดกว้างอาจจะสามารถเสนอหลายชื่อได้แต่ว่าต้องหาผ่านการหารือพูดคุยในอนาคตด้วยนะครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าผมคิดว่าผมพร้อมมาทำหน้าที่แทนทุกคนนะครับแต่แน่นอนที่สุดผมเชื่อว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีคุณสมบัติพร้อมทุกด้านตัวผมเองและตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นครับ
ในตัวคุณคิดว่าสามารถนำพาพรรคประชาชนชนะการเลือกตั้ง
ผมคิดว่าคือการ ทำงานหนักครับ ที่ผ่านมาแน่นอนที่สุดถ้าเอาตัวผมไปเปรียบเทียบกับอดีตแกนนำพรรคนะครับผมคิดว่าตัวผมณตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีคุณสมบัติเทียบเท่ากับอดีตแกนนำพรรคนะครับทุกๆคนแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมมีไม่แพ้คนอื่น ว่าสิ่งที่ผมมีไม่แพ้ทุกคนเช่นเดียวกันก็คือการทำงานหนักที่สามารถนำพาพรรคให้ชนะการเลือกตั้งได้
ขออนุญาตถามท่านเลขาได้ไหมคะว่าในฐานะที่ท่านเลขาเป็นเพื่อนกับคุณธนาธรร่วมอุดมการณ์กันมาคุณธนาธรได้ให้หลักการได้มีการพูดคุยกับคุณธนาธรบ้างไหมและอีกคำถามนึงก็คือก่อนหน้านี้มันมีเรื่องดีลฮ่องกงระหว่างคุณธนาธรกับคุณทักษิณตรงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนมากำหนดในทิศทางของพรรคในอนาคตไหมสองคำถาม
ความเป็นเพื่อนไม่ปฏิเสธนะครับเรารู้จักกันมาตั้ง 20 กว่าปีเนาะผมเป็น ตั้งแต่รองสหพันธ์นิสิตนักศึกษาปี 2543 แล้วเราก็คบค้าสมาคมมันโดยตลอดในฐานะมิตรสหาย แล้วก็ร่วม ตั้งพรรคด้วยกันตั้งแต่อนาคตใหม่ นะครับดังนั้นความคิดของเราปกติก็คุยตลอดเวลาเนาะในฐานะเพื่อนแลกเปลี่ยนนะครับแม้ว่าวันนี้จะอยู่คนละองค์กรแน่นอนครับเราก็ต้องมีเจอบ้างในฐานะเพื่อนนะครับก็คุยกัน แต่ผมคิดว่าเราเข้าใจกันดีนะครับว่าการบริหารงานแต่ละองค์กรเนี่ยมันจะ มีผู้บริหารแต่ละองค์กรเนาะมีโครงสร้างการทำงานของมันความคิดเห็นต่างๆอาจจะผ่านหูผมเข้ามาอาจจะถูกนำเสนอบ้างก็อาจจะเป็นเรื่องปกติแต่อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่กรรม
การบริหารทีนี้ผมคิดว่าเราทำงานด้วยความเข้าใจกันอย่างดีนะครับ ในส่วน ของการดีลลับต่างๆ ผมมั่นใจนะครับ
อ่ะจบอันนี้ก็จะเป็นเลขาพรรคละทีนี้เรามาดูนะคะ พรรคนี้เนี่ยคือเมื่อกี้เนี่ยไอติมแย่งไปเนี่ยน่าเกลียดมากไอติมทีหลังห้ามทำนะหัวหน้าพรรคไม่ได้โง่เดี๋ยวเขาพูดได้เขาตอบได้เพราะคำถามไม่ได้ยากเย็นอะไร
เออ
เขาตอบได้เธอจะไปแย่งไมค์เขามาพูดไม่ได้นะเพราะไอ้ที่เธอพูดมันก็ไม่ได้มีสาระน้ำหนักอะไรก็เรื่อยเจื้อยเรื่อยเจื้อยทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันนี้นี่นะคะเป็นการเปิดตัวหัวหน้าพรรคคือเท้งทอนทิมเท้ง
อ่า
ทอนคนแรกทิมตามมาแล้วก็เท้งเท้งชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคสลายุทธนี่คือคนถัดมาเพื่อนสนิททอนสลายุทธใจหลักเดี๋ยวพี่ก้องเล่าให้ฟังประวัติพวกนี้มีประวัติศาสตร์เยอะไอติมไม่ต้องไปแถลงแล้วแกน่ะเวอร์
เออ
พูดภาษาไทยก็เลื่อยเจื้อยพูดภาษาอังกฤษก็เลื่อยเจื้อยก็พูดแต่วนไปวนมาคำว่าหลักการ
ไม่
policy คำว่ายืนยันมีแต่เรื่องยืนยันในหลักการที่จะทำเพื่อประเทศไทย
อ่า
Better Thailand ก็วนไปวนมาอยู่คำสวยๆอย่างเงี้ยแต่ไอ้ที่พูดนะกับที่ทำน่ะมันคนละเรื่อง
อืม
ไอติมไม่ต้องจับไมค์แล้วนะต่อจากนี้เป็นต้นไปถ้าเห็นจับไมค์ทีนั้นนะจะตีให้ตายเลยณัฐวุฒิบัวประทุมนายทะเบียนพรรคชุติมาคชพันธ์เหรัญญิกพรรคพิจารณ์ชวพัฒนพงศ์กรรมการบริหารพรรคมีคนเดียวส่วนหมายวันนี้หน้าโซจืดมากค่ะโซจืดมากไหมไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคตามที่ไหมยิ้มแก้มเปละ
เครียดอ่ะจะให้ยิ้มได้ไงเออนะ
แก้มแตกเลยนะวันนั้นในทั้งพรรคนี่เขาโมแบบทั้งพรรคนี่เขาเศร้ากันหมดเลยนะยุคก้าวไกลไหมคนเดียวที่ยิ้มแก้มแตกเลยยิ้มตลอดเวลายิ้ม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 จนคนสังเกตได้แต่วันนี้ยิ้มโนยิ้มโนยิ้มโนแย้มและสดจืดมาก
เออ ยิ้ม เออ
แบบว่าไม่มีรอยยิ้มใดๆเลยนะคะ